นะครับ ก็สวัสดีนักเรียนนะครับ โรงเรียนจุฬาภรณ์ ทุกคนนะครับ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของบทที่ 1 หลังจากได้เราได้ประทำการประถมนิเทศนะครับ ในบทที่ 1 นะครับ นักเรียน ควรจะต้องศึกษาก่อนที่จะเข้ามาฟังบรรยายนะครับ นักเรียนจะศึกษาเรื่องของ คำอธิบายรายวิชา นะครับ แล้วก็นักเรียนจะดูละว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ บทที่ 1 เป็นเรื่องของระบบสารสนเทศ นะครับ เนื้อหาของนักเรียนที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับ ก็คือเรื่องขององค์ประกอบของระบบสารสนเทศมันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีทั้งหมด 5 ส่วน นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นความรู้เรื่องของการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ประกอบอะไรบ้างนะครับ อันนี้เรียนมาเยอะแล้ว Input Process Output นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเลขฐานนะครับ ครูจะมีคลิปวิดีโอลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ 3 คลิปวิดีโอให้นักเรียนอ่าน นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปด้วยความรวดเร็ว จุดประสงค์รายวิชาอ่านเองนะครับ ทีนี้ นะครับ เราจะดูว่าองค์ประกอบของระบบสารสนเทศมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันก็ประกอบไปด้วย 3 อย่างครับ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ Data Peopleware แล้วก็ Procedure นะครับฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหลายนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่งที่เราใช้สั่งงานฮาร์ดแวร์ คืออย่างนี้ครับ มนุษย์เราไม่สามารถสั่งงานเครื่องคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงเราจำเป็นจะต้องสั่งงานผ่านเจ้าตัวซอฟต์แวร์ นึกถึงเวลาเราใช้งาน Windows เราต้องการจะเปิดเจ้าตัว My Computer ขึ้นมาดูเนี่ย นักเรียนนั่งแล้วสั่งบอกว่าเปิด My Computer ให้ฉันสินะครับ มันก็เปิดไม่ได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเอามือไปจับที่เมาส์ เพื่อเลื่อน cursor เมาส์ไปดับเบิลคลิกนะครับนะ อันนี้คือหน้าที่ของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เขาก็มีหลายประเภทนะครับ ถัดมาก็คือ Data Data ก็คือข้อมูล นะครับ ข้อมูลที่เราใช้ในการสั่งงานต่างๆ ข้อมูลที่เราเก็บ ข้อมูลที่เราเอามาประมวลผล มันมีรูปแบบการประมวลผลเยอะแยะไปหมดในปัจจุบัน นะครับ ถัดมาก็คือ Peopleware Peopleware เนี่ยก็คือมนุษย์ครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เร็ว ประมวลผลได้มาก ฉลาด แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ มันโง่ครับ ถ้ามนุษย์ไม่สั่งมันทำงานไม่ได้ นะครับ ทีนี้บุคลากรเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ข้อสุดท้ายครับ คือรู้ขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือรู้จัก procedure นะครับ ถ้าไม่รู้จักขั้นตอนปฏิบัติงาน ไม่รู้จัก procedure เนี่ยใช้ไม่เป็นครับ ใช้ไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบทั้งหมด 5 ส่วน นะครับ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และบุคลากร เมื่อกี้พูดไปละนะครับ Peopleware เนี่ย นะครับ จะสั่งงานไปยังเจ้าตัวฮาร์ดแวร์โดยตรงไม่ได้ Peopleware จำเป็นต้องสั่งงานผ่านซอฟต์แวร์ แล้วซอฟต์แวร์จึงไปสั่งงานผ่านฮาร์ดแวร์ต่อนะครับ เหมือนเราอะไรอะครับ เราพิมพ์ Microsoft Word นะครับ เราเป็น Peopleware Peopleware เนี่ยต้องรู้อะไรครับ ต้องรู้สิ่งที่เรียกว่า procedure หรือรู้จักขั้นตอนในการทำงาน คือรู้จักว่าเปิดโปรแกรมยังไง สร้างเอกสารใหม่ขึ้นมายังไง พิมพ์ยังไง จัดยังไงนะครับ ทีนี้การพิมพ์จะให้มันเก็บเนี่ย เราพิมพ์ไปเก็บในฮาร์ดแวร์ในคอมพิวเตอร์โดยตรงไม่ได้ นักเรียนจะต้องเปิดโปรแกรมที่เรียกว่าระบบปฏิบัติการขึ้นมาก่อน ในที่นี้ก็คือ Microsoft Windows เวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลังจาก Microsoft Windows เสร็จแล้ว นักเรียนก็ต้องไปรัน Microsoft Word นั่นหมายความว่า Windows จะอยู่ระหว่างเรากับฮาร์ดแวร์ แล้วก็ยังมีใครครับ ยังมี Microsoft Word คั่นระหว่าง Peopleware Microsoft Word แล้วก็ Microsoft Windows จึงจะลงไปสั่งฮาร์ดแวร์ได้ พอนักเรียนเริ่มพิมพ์งานปุ๊บ นักเรียนก็ไปที่คำสั่ง Save นะครับ พอไปที่คำสั่ง Save เสร็จการบันทึกเนี่ย มันก็จะเอาข้อมูลที่อยู่ที่ Microsoft Word เนี่ย เอาไปบันทึกลงฮาร์ดไดรฟ์หรือเอาไปบันทึกลงไปในฮาร์ดดิสก์นั่นคือลักษณะการทำงานระหว่าง Peopleware Software และ Hardware ก็คือสรุปหลักการสำคัญก็คือ Peopleware เนี่ยสั่งงานฮาร์ดแวร์โดยตรงไม่ได้จำเป็นจะต้องสั่งงานผ่านเจ้าซอฟต์แวร์ แล้วซอฟต์แวร์จึงจะไปสั่งฮาร์ดแวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์บางตำราเนี่ยให้ไว้ 3-4 ส่วนเนี่ยของครูมีทั้งหมด 5 ส่วนนะครับดูครับ ส่วนแรกนะครับเราเรียกว่าส่วน Input ส่วน Input นี่ทำหน้าที่ในการรับข้อมูล เรากำลังจะพูดถึงอุปกรณ์อะไรทั้งหมดที่ใช้ในการรับข้อมูลนะครับ ถัดมาก็คือส่วนประมวลผล ส่วนประมวลผลนะครับ ส่วนประมวลผลก็มีหน้าที่ในการประมวลผล การประมวลผลคือการอะไร การประมวลผลคือการคำนวณทางคณิตศาสตร์ครับ นอกจากคำนวณคณิตศาสตร์แล้วมันก็จะดำเนินการเปรียบเทียบนะครับ ทีนี้มันจะดำเนินการเปรียบเทียบได้นะครับ จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรม คือเอาไว้สั่งว่าใครจะเปรียบเทียบกับใครนะครับ เปรียบเทียบแล้วเอาข้อมูลที่จะเปรียบเทียบมาจากไหน เอามาจาก storage ตัวนี้ครับ เอามาจากที่เก็บข้อมูล เมื่อดำเนินการเสร็จก็จะได้อะไรครับ output ออกไป ถ้าเราบวกเลขนะครับ มันก็ต้องมีเลขตัวตั้งนะครับ มีโอเปอเรเตอร์นะครับ บวกลบคูณหาร แล้วก็มีตัวดำเนินการบวกลบคูณหารนะครับ เขียนโปรแกรมขึ้นมาประมวลผลเสร็จ เอามาเก็บไว้ที่หน่วยความจำแล้วก็แสดงผลนะครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ของมันนะครับ ส่วนประกอบ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์ ซึ่ง รูปร่างหน้าตาคอมพิวเตอร์แบบนี้ปัจจุบันเราเห็นน้อยลงละนะครับ เราจะเห็นอย่างมากก็เป็นเครื่องอะไรครับ เครื่อง all in one น้อยคนที่จะใช้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ มีคีย์บอร์ด มีหน้าจอ <coughs> โทษครับ มีเคสนะครับ อ่ะ ทีนี้ดูครับ เรามาดู input device input device เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนะ ก็เยอะแยะเลยครับ ตรงนี้มี audio conversion device มี barcode reader มี biometric พวกอ่าน fingerprint finger scan ที่อยู่หลังโทรศัพท์ก็ดีที่อยู่ที่คอมพิวเตอร์ก็ดี business card reader ก็คือพวกการ์ดอ่านแถบแม่เหล็กทั้งหลายนะครับ รวมไปถึงกล้องดิจิทัล นะครับนะ พวกนี้ก็พวก touch screen นะครับ ถัดมาก็คือกลุ่ม touch screen แล้วก็ตามด้วยกลุ่มของ gamepad ต่างๆ joystick paddle paddle ที่เขาเอาไว้ใส่ที่มือนะครับ steering wheel ล้อที่เอาไว้กลิ้ง Microsoft Kinect Microsoft Kinect เนี่ยเป็นกล้อง นะครับ นะถัดมาก็คือพวก Gesture Recognition กับ Graphic Tablet Graphic Tablet ไม่ต้องอธิบายนะครับ ที่เขาเขียนอันนั้นกัน นะครับนะเสร็จแล้วพวกนี้ก็คือพวกที่รู้จำ recognition แปลว่ารู้จำนะครับ รู้จำท่าทางต่างๆนะครับ เวลานักเรียนเล่นเกมมีการเต้นกล้องมันก็จะจำได้ นะครับ อุปกรณ์หลัก นะครับของ input device ที่เราน่าจะรู้จักก็คือคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดกับเมาส์ เมาส์อยู่ไหนเราไม่รู้นะครับ ก็มีคีย์บอร์ดกับเมาส์ครับ นอกจากนั้นมีพวก light gun light pen magnetic ink magnetic ink เนี่ยเราจะเจอในเช็คครับ ใต้เช็คเลขที่เช็คนะครับ ตรงเนี้ยอันนี้สมมุติว่าเป็นเช็คนะครับ เลขที่เช็คเขาจะพิมพ์กับ magnetic ink นะครับนะ magnetic strip reader คือเครื่องอ่าน magnetic ink นะครับ medical meaning นะครับ medical imaging device นะครับ ก็คือพวก เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ พวก CT scan พวกนั้นนะครับนะ มีใครอีกครับ มีไมโครโฟน มีเสียง MIDI นะครับ MIDI คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดที่เขาเล่นเพลงที่เป็นเพลงออกมาครับนะ พวกเมาส์ พวก touchpad พวก optical reader พวก optical reader นี่ก็คือลักษณะของข้อสอบที่นักเรียนใช้ดินสอ 2B ฝน นะครับ ครูไปด้วยความรวดเร็วนะครับ 8 นาทีแล้ว นะครับ paddle pen stylus อะไรพวกนี้นะครับ นะ yoke คือก้านโยกนะครับ VR helmet นะครับ ก็คือกล้องนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ นะครับนะ ถัดมาที่เราจะรู้จักกันก็คือส่วนประกอบของเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ที่เราเรียกว่า CPU บางคนเรียก Central Processing Unit นะครับ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนเลือกซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ เจ้าตัวโน้ตบุ๊กหรือนักเรียนจะต้อง มีชิ้นงานส่งครูในเรื่องของการประเมินค่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊กนะครับ นะก็ไม่มีอะไรมากครับ เจ้าตัว CPU หรือ Central Processing Unit เนี่ย มันก็จะมีส่วนประกอบของมันอยู่ สามส่วนหลักๆนะครับสามส่วนหลักๆส่วนที่1นะครับเราเรียกว่า main memory นะครับ main memory เนี่ยไม่ใช่ RAM นะครับ บางทีเราเรียกว่า cache นะครับ main memory เนี่ย จะทำหน้าที่ในการพักหรือจัดเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนที่ 2 เราเรียกว่า ALU มันมาจากคำว่า Arithmetic Logical Unit Arithmetic จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณ คอมพิวเตอร์ทำเป็นแค่บวกกับลบนะครับ Arithmetic ส่วนการคูณกับการหาร การยกกำลังสอง การถอด square root 2คอมพิวเตอร์ทำไม่เป็นครับ แต่คอมพิวเตอร์จะใช้คุณสมบัติของการบวกกับการลบนะครับ การคูณก็คือการบวกเป็นชุดๆ เป็นช่วงๆไป การหารก็คือการลบเป็นช่วงๆไปนะครับ เอามาทำพวกเนี้ย ถัดมาคือ Logic Logical Unit Arithmetic คำนวณนะครับ Logical ทำหน้าที่ในการ อะไรละ เปรียบเทียบเชิงตรรกะมากกว่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์มีหน้าที่ในการคำนวณกับเปรียบเทียบนะครับ ตัว U คือ unit นะครับ เสร็จแล้วมีถัดมาครับ มันจะมีส่วนที่เรียกว่าส่วน control unit control unit ก็จะเป็นคนสั่งครับ สมมุติเราจะบวก control unit ก็จะสั่งให้มันย้ายข้อมูลจากแรมมาเก็บไว้ที่ main memory ใครคือตัวตั้ง นะครับ ตัวดำเนินการคืออะไร นะครับ ตัวบวกคืออะไร นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะส่งไปให้ ALU ทำ Control Unit จะต้องรู้ครับว่า เฮ้ย อันนี้มันคือโจทย์ที่ใช้จะส่งให้ Arithmetic เพื่อที่จะคำนวณ หรือจะส่งให้ Logical เพื่อที่จะเปรียบเทียบนะครับ มันก็ส่งไปคำนวณ คำนวณเสร็จมันก็จะเก็บมาพักตรงนี้ ถามว่าทำไมต้องมี Main Memory ครับ คำตอบคือ CPU ที่นักเรียนฟังๆกันนะครับ ความเร็ว 2.5 กิกะเฮิรตซ์ 2.5 พันล้านคำสั่งต่อวินาทีนะครับจำเป็นจะต้องมีที่พักข้อมูลไว้ก่อน ก่อนที่จะส่งไปแล้วส่งกลับนะครับ ถ้าไปรอข้อมูลมาจากแรมเนี่ยมันช้า มันไม่ทันนะครับ โอเค รายละเอียดเยอะครับ เราคงไม่ลงไปมากมายนะครับ ส่วนถัดมาก็คือส่วนที่เรียกว่า Random Access Memory หรือที่เรารู้จักกันในนามของ RAM นะครับ RAM ก็เนี่ยครับไล่มาตั้งแต่อดีตนะครับ ปัจจุบันเราอยู่ที่ DDR4 bus 3,000 4,000 กว่าเข้าไปแล้วนะครับ นะฮะอ่ะ RAM คือหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นะครับ ถัดมาก็คือ Mainboard นะครับ Mainboard เมนบอร์ดบางครั้งก็เรียกว่า motherboard mobo อะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ motherboard นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง บริเวณแรกเลยก็คือบริเวณที่เราใช้เสียบหรือติดตั้ง CPU นะครับ ติดตั้ง CPU มี expansion slot นะครับ ที่ติดตั้งต่างๆ มีด้านหน้าเขาเรียกว่า front panel จะมีสายต่อออกไปที่หน้าตัวเคสนะครับต่อไปนี้นะครับ เวลาเจอนักเรียนเรียกว่าเคสนะครับ ไอ้ที่ก้อนก้อนก้อนที่เขามี CPU ใส่เข้าไปข้างใน CPU มีตัวเล็กนิดเดียวที่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นเมนบอร์ดเนี่ยเปรียบเสมือนกับหัวใจสำคัญนะครับอ่ะถัดมาครับเมนบอร์ดก็มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีซ็อกเก็ตนะครับ มีชิปเซต2ตัวครับนี่ครับชิปเซต2ตัวนะครับชิปเซต2ตัวเขาเรียกว่า North Bridge กับ South Bridge North Bridge ก็จะเป็นชิปเซตที่ทำหน้าที่ควบคุมอุปกรณ์ที่มีความเร็วนะครับ South Bridge ก็คืออุปกรณ์ควบคุมอุปกรณ์ที่ความเร็วต่ำนะครับ ทีนี้อะไรเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูงครับถ้ามันเร็วกว่ามนุษย์ทำงานเราเรียกว่าความเร็วสูงครับ ถ้ามันช้ากว่ามนุษย์ทำงานเราเรียกว่าความเร็วต่ำความเร็วต่ำก็อยู่ที่ South Bridge ความเร็วสูงก็อยู่ที่ North Bridge เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเลือกซื้อเมนบอร์ดสำหรับ PC ดูชิปเซตด้วยว่าชิปเซตมันก็มีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้เจอกัน เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมร้านคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับ ว่าเฮ้ยมันมีชิปเซตอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ความเร็วสูงนะครับ ที่สูงเกินกว่ามนุษย์จะทำงานเช่นจอภาพนะครับนะพวกเนี้ยเร็วกว่ามนุษย์ทำงานเราดูไม่ทันนะครับนะครับ อันนี้ก็คือเช่น South Bridge ก็เช่นพวกคีย์บอร์ดพวกเนี้ยเราสั่งงานมันทันนะครับก็อย่างอื่นนะครับลองดูในรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะมีขนาดของเมนบอร์ดเขาเรียกว่า form factor นะครับ ก็มีตั้งแต่ขนาดที่เรียกว่า AT รายละเอียดดูเองนะครับ ATX นะครับ Baby AT BTX ATX เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่อะไรครับ ATX กับ AT สองอันนะครับ ที่เราใช้งานอยู่นะครับทีนี้บนเมนบอร์ดก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า socket นะครับ sock มาตามตัวเลยครับ socket ก็คือ sock ที่แปลว่าถุงเท้านั่นแหละครับ socket นะครับ socket ก็คือที่ที่ช่องนะครับ หรือที่ที่เราจะใช้เสียบเจ้าตัว CPU เพราะฉะนั้นขาของ CPU ก็จะต้องมีซ็อกเก็ตตรงกับ ขาเสียบที่อยู่บนเมนบอร์ดซ็อกเก็ตก็ไล่แล้วครับ ตั้งแต่ซ็อกเก็ต1ซ็อกเก็ต7นะครับ ปัจจุบันIntel รุ่นใหม่ Gen 10 จะอยู่ที่ซ็อกเก็ต1200 นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ 1151 เวอร์ชัน2 1151 แล้วก็ 1150 นะครับ ไม่ใช่เบอร์สั่งไก่ KFC ไม่ใช่เบอร์สั่งพิซซ่านะครับ นะ มันเป็นเบอร์ของขาซ็อกเก็ตนะครับ พูดง่ายๆครับ ถ้าซ็อกเก็ตเป็นแบบ PGA Pin Grid Array เนี่ย 1200 แสดงว่ามันมีขาทั้งหมด 1,200 ขา CPU ก็ต้องมีขา 1,200 ขาด้วย เช่นกันจึงจะเสียบกันได้ เอามาเสียบกันสุ่ม4สุ่ม5 ไม่ได้นะครับ เวลานักเรียนเลือกซื้อเนี่ย ต้องเลือกที่ CPU ก่อนว่า CPU มีขาเท่าไหร่ ใช้กับซ็อกเก็ตอะไร จึงจะไปเลือกซื้อเมนบอร์ดที่ใช้งานคู่กับซ็อกเก็ตนั้น แล้วหลังจากนั้นค่อยเลือกซื้ออุปกรณ์อื่นๆถัดไปนะครับ อ่ะ เรามาอยู่ในกลุ่มที่ 3 นะครับ คือกลุ่มของ Output Device นะครับ กลุ่มของ Output Device ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการแสดงผลข้อมูลนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในรูปของจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้นะครับ ถ้าจับต้องได้พวกคีย์บอร์ด พวกอะไรอักษรไบรล์อะไรพวกนี้นะครับอ่ะ ตัวแรกเลยนะครับ พวก 3D printer นะครับ พวก 3D printer พวกจอภาพอะไรพวกเนี้ยนะครับ GPS projector อะไรกลุ่มนี้ ลำโพงก็เป็นกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เราไม่คุยอะไรเยอะตรงนี้ เพราะว่าน่าจะรู้จักกันแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูบน เมนบอร์ดที่มีส่วนที่เรียกว่าหน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำก็คือแรม แรมบน PC หน้าตาเงี้ยครับ นะ แรมแต่ละชนิดเนี่ยครับ จะมีขาไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราเรียกว่าขาของแรม เราเสียบไปนะครับ ขาของแรมจะต้องเสียบเข้าไปที่ซ็อกเก็ตชนิดตรงกันกับของแรม อันนี้ครูได้รูปมาให้นักเรียนดูครับนะ ถ้าเป็น SD RAM สมัยก่อนก็จะมีขาอย่างเงี้ย ตรงรอยบากนี้เราเรียกว่า skunk นะครับ ต้องเสียบเข้าไปให้ตรง เพราะฉะนั้นนักเรียนไปเอาแรมชนิด DDR2 มาเสียบกับ SD RAM ไม่ได้ โอเคไหมครับ เอา DDR3 ไปเสียบกับ DDR2 เนี่ย ช่องนะครับ มันไม่ลงกัน skunk มันไม่เหมือนกัน นะครับ อ่ะ <coughs> นะครับ นะ ก็ มีประมาณนี้ครับ เจ้าตัวสไลด์นะครับ